เอาละครับ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ มาแบบบุกป่าฝ่าดงหญ้าหนาๆพืชคลุมผสมหญ้าข้อนะครับแบบตะขาไม่ลงนรกแล้วใครจะลงนรกกันอีกแล้ว นี่ครับโครงผานของ CMT และใบผานโบลอนของ CMT ครับ เมื่อวานน้องจ๋าบอกว่าคมมากๆเลยครับใบผานโคตรคมเลยทุกคน ครับไถปิดร่องนะครับ ปิดร่องก็คือเมื่อก่อนเราไถเปิดร่องเอาไว้นะแล้วก็เนี่ยรอบนี้เราก็ต้องไถแบบนี้ครับไถปิด แม่หญ้าหนามากๆเลย โอ้ยนี่ขนาดใบผานยี่สิบหกนะ แม่ยังลงแค่นี้อะทุกคน ถึงกับต้องซ้ำอะครับผลงานต้องมาก่อน เนี่ยถ้าเป็นสี่เจ็ดเรียบร้อยเลยทุกคนจอดเลยไถไม่ได้หรอกรถแบบเนี้ย นี่รถใหญ่ยังสุดยอดครับยังไถได้ยังไถลง นี่ต้องถอยมาซ้ำครับ เนี่ยแต่ละงานเราเจอแบบ ยากมั่งง่ายมั่งก็ป่าปนกันไปนะครับ แปลงแบบนี้ถือว่าไม่ได้ยากหรอกทุกคนแต่ว่ามันต้องไถแบบใจเย็นๆครับเพราะว่าเราต้องถอยกลับมาซ้ำไง มันไถทีเดียวแล้วหญ้ามันไม่พลิกหมดไง เนี่ยต้องทำกับความใจเย็นต้องคิดว่ารักษามาตรฐานงานให้ได้ครับปีนี้ได้ทำปีหน้าต้องได้ทำอีกทุกคน แปลงแรกไปทำปีหน้าต้องเอาเป็นขาประจำไม่ได้ต้องคิดแบบนั้นเลยครับ ไม่แน่ใจว่าเกียร์กระต่ายหนึ่งหรือเกียร์ slow สี่นะครับ ผมว่าน่าจะ slow สี่มากกว่า เนี่ยต้องใช้เกียร์เหมาะสมนะครับถ้าเกิดไถขึ้นเนินเกียร์หนึ่งไม่ไหวเราก็ต้องใช้เกียร์ slow สี่นะครับเพื่อถนอมเกียร์นะถ้าเกิดเราเล่นอัดเกียร์หนึ่งขึ้นไปไม่รอดแล้วเราเหยียบคลัตช์เย้าคลัตช์เล่นคลัตช์แบบนี้ครับเดี๋ยวรถมันจะพังเร็วนะเกียร์จะไปเร็วคลัตช์จะสึกเร็วครับ ต้องใช้เกียร์เหมาะสมด้วยเขาออกแบบมาทั้งแปดเกียร์แล้วทุกคน ลงไปแล้วถอยหลังย่อนไปแล้วขึ้นมา เอ๊บ นี่ครับโคตรรกเลยนะทุกคน แต่ก็โอเคครับไถได้อยู่ทำได้อยู่ทำไปเรื่อยๆใจเย็นๆครับ ของขาประจำทำได้อยู่แล้วแหละ <laughs> ส่วนราคาก็น่าจะยืนอยู่ไร่ละสามร้อยนะครับแต่หลังจากนี้ผมกะจะขึ้นเป็นสามร้อยห้าสิบแล้วนะ ผมคุยกับเจ๊แล้ว ใครจะจ้างก็จ้างใครไม่จ้างก็ต้องจ้างเลยครับถ้าคุณไม่จ้างแล้วผมจะเอาอะไรกิน <laughs> นี่ดูดิ ใส่ไม่ลงเลยทุกคนเนี่ย นี่ต้องคูณสองเนี่ยจริงๆอ่ะ มันต้องถอยไปซ้ำกันตั้งแต่ต้นเลยครับทุกคนดู แต่ก็โชคดีว่ามันเป็นผานเจ็ดมันไม่ต้องเร่งเครื่องกันมากครับน้ำมันมันไม่กินเท่าไหร่ นี่ถ้าเป็นตัดหญ้าแล้วต้องซ้ำแบบนี้แล้วอาละหมาเลยนะผมว่า โอ้ my god เลยครับ ขนาดใบผานใหม่อ่ะเนี่ยโดนหญ้าพืชคลุมเข้าไป แต่ก็โอเคแหละถือว่าซ้ำประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับมันไม่ได้ซ้ำกันทั้งแปลงไงเห็นไหมเนี่ยที่ไม่ต้องซ้ำก็มีนะ ที่ไถไปได้ แบบนิ่มๆนิ่มๆแบบพลิกดีอะครับเนี่ย มันก็เป็นบางที่เป็นบางพื้นที่ เนี่ยพืชคลุมนะนี่ถ้าเกิดว่าเจ้าของไม่ซีเรียสนะแค่นี้มันตายนะทุกคนแค่จุยๆแบบเนี้ย พืชคลุมจะตายหมดเลยครับ แต่คือเรามันมองดูแล้วมันไม่สวยอ่ะถ้ามันไม่พลิกเห็นดินแบบนี้มาตรฐานของคนทำจ้างอะเนาะ ยังไงก็ต้องถอยมาเก็บแหละ นี่ครับคลิปนี้เป็นงานฝีมือเลยครับทุกคน งานฝีมืองานใจเย็นเลยอ่ะ นี่ถ้าคนขี้เกียจทำไม่ได้นะงานแบบนี้จะหัวเสียเลยนะเดินหน้าแล้วก็ต้องถอยกลับไปซ้ำเดินหน้าแล้วถอยกลับไปซ้ำ ถ้าลูกน้องที่จะเอาแต่เงินทำไม่ได้เลยนะครับลูกน้องที่ไม่ช่วยรักษาผลงานเท่าแก่เนี่ย ผมก็พูดเสมอพูดประจำเลยนะว่าต้องทำให้ดีนะน้อง ถ้าทำไม่ดีอ่ะปีหน้าเราจะไม่มีงานทำกันนะพอเราไม่มีงานทำจะเอาเงินที่ไหนไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียล่ะ เราก็ไม่ได้เจอแปลงยากทุกแปลงเนี่ยแต่เจอแปลงยากเราก็ต้องทำให้เต็มที่อ่ะ นี่ถอยกลับไปซ้ำเป็นครั้งที่สามนะครับ นี่ยุคนี้มันต้องทำกันถึงขนาดนี้ทุกคนถึงจะมีงานกันต่อเนื่องนะ คือถ้าเจ้าของมาเห็นก็โอ้ยเราอุตส่าห์ซ้ำตั้งสามครั้งนะพี่มันไม่ลงเขาก็ไม่ว่าอะไรแล้วครับ เขาก็เต็มที่กับเราจริงๆอ่ะเราก็เต็มที่กับเขาจริงๆอ่ะ ทีที่สี่ครับทีสุดท้าย คือตามตำรามันสี่ครั้งแต่ไถจริงๆมันไม่ใช่หรอกเพราะว่าเราซ้ำกันหลายครั้งไง แม่นี่ยังดีครับที่ได้ผาน CMT นะโครงน้ำหนักมันดีอ่ะ นะครับทุกคนไอ้นี้ก็คือการไถปิดร่องนะครับก็เหมือนกับที่สี่เจ็ดไถเมื่อกี้นะ คูตรงกลางก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับการไถสวนยางอย่าให้คูตรงกลางลึกนะแต่ถ้าเกิดเขาจะบอกยกล่องไปเลยน้องขุดตรงกลางให้ลึกไปถึงหัวเข่าเลยครับ แต่ถ้าเป็นที่เสมอแบบนี้อย่าให้คูตรงกลางลึกนะเพราะเราต้องไว้ไถปีหน้าด้วยนะครับ โอเคครับทุกคนเนี่ยก็พามาดูการทำงานของ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ นะครับกับป่าหญ้าลุกๆด้วยโครงผาน CMT แล้วก็ใบผานโบลอนของ CMT นะครับจงทำให้ดีทำให้มีฝีมือแล้วเราจะมีงานทำกันตลอดทั้งปีนี้และปีหน้าและปีต่อๆไปนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดแชร์กดไลค์พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ